โอ๊ยต้องพูดนโยบายแล้วยังไม่ได้คิดนโยบายเลยทำยังไงดีติดคิดไปก็มีแต่คนเลือกเฟรมเพราะทุกคนชอบเฟรมกันหมดเลย อ๋อทำอย่างนี้ดีกว่า นี่ว่าเธอช่วยเหมือนได้ไหมอ่ะ
ได้สิ อะไรเหรอ
พวกเธอช่วยเลือกเราเป็นประธานนักเรียนได้ไหมอ่ะ
เรายังไม่รู้นโยบายของเธอเลย เราจะเลือกเธอได้ไง
อ่ะนี่พวกเธอช่วยเลือกเราหน่อยนะ
นี่ฟิล์มเธอจะไปไหน
เราจะเดินไปตึกข้างล่าง
เธอแอบทุจริตในการเลือกตั้งครั้งนี้ใช่ไหม
ไม่เราไม่ได้ทำ
นี่ไง
เออใช่เราทำ
แล้วทำไมเธอถึงทำแบบนี้
เราอยากเป็นประธานนักเรียน
แต่เธอรู้ใช่ไหมว่าการทุจริตมันไม่ดีอ่ะ
ก็เราเห็นมีคนชอบเฟรมเรากลัวเขาจะไปเลือกเฟรมกันหมด
ไม่จริงหรอก ถ้าฟิล์มมีนโยบายที่ดีอ่ะ ยังไงทุกคนก็ต้องเลือกฟิล์มแน่นอน แล้วฟิล์มล่ะ มีนโยบายหรือยัง
ยัง
งั้นวันนี้ฟิล์มลองกลับไปคิดนโยบายดีๆนะ แล้วพรุ่งนี้มาบอกให้ทุกคนดู เราเชื่อนะ ว่ายังไงทุกคนต้องเลือกฟิล์มอ่ะ สวัสดีครับ ผมเด็กชายศิริพัฒน์ขันโท เป็นผู้สมัครพรรคเบอร์หนึ่งมีนโยบายดังนี้ครับ
คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงสุภัสราวงศ์หวาดเป็นผู้สมัครพรรคเบอร์สองค่ะมีนโยบายดังนี้ค่ะ
เจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อป
เบอร์นี้ที่จะได้เป็นประธานปีนี้ ได้แก่ เบอร์ เบอร์ เบอร์สองค่ะ
นี่เราเอาเงินมาคืนเราไม่ได้เลือกฟิล์มเพราะเงินนะ เราเลือกฟิล์มเพราะนโยบายของฟิล์ม
ขอบคุณนะ มีอะไรเหรอ
เป็นไงล่ะ นี่เราบอกเธอแล้วว่าเธอสามารถชนะเลือกตั้งครั้งนี้ได้ โดยที่เธอไม่ต้องทุจริต ถ้าเธอมีนโยบายที่ดีอ่ะ เราบอกแล้วว่ายังไงทุกคนก็ต้องเลือกฟิล์ม
ก็ขอบคุณเฟรมนะ
ไม่เป็นไร แต่ที่หลังเธอก็อย่าไปทุจริตแบบนี้อีกนะ
อืม
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบ พวกเราขอขอบ
ขอบคุณนะคะ